รังต่อบ่
สามร้อยห้าสิบจ้ะ ตัวใหญ่ไหมค่ะ หนักหนักตัว
รัง
ใส่ใบแมงลักครับผักอีตู่เด้อ
สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุดมะนีสาวลาว Channel เด้อมื้อนี้เนาะสาวนุชก็กลับมาแต่หนองบัวลำภูโดยจะมาแวะตลาด อ่าของป่าเนาะห้วยเดื่อนั่นเองเนาะซึ่งก็มีอ่าของป่าหลายอย่างเลยเป็นไทบ้านเนาะเพิ่นเอามาขายหั้นนะแล้วก็ มีหลายแนวทุกคนมื้อนี้เราก็มาแวะซื้อของกินก่อนก่อนจะกลับมื้อเฮือนเนาะเพราะว่าเอ่อมันตลาดห้วยเดื่อนี่มันเป็นของกินที่ว่าของป่าหลายที่สุดเลยแล้วก็ มีหลายอย่างเนาะโดยมื้อนี้ก็เป็นทางผ่านพอดีเลยก็เลยแวะเนาะแวะซื้อของกินเลยก็คือแบบจะมีหลายอย่างอ่ะเดี๋ยวนุชสาวนุชจะพาเลาะเบิ่งเด้อว่ามีหยังแหน่เนาะ
เดี๋ยวดิ เห็ดป่า
เห็ดเยอะ
โอ้ไข่แปดสิบบาทนะจ้า
มีน้องงัวเนาะน้องงัวที่เพิ่นขายก็มีหลายเนาะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน่อไม้เนาะหน่อไม้ขึ้นหลายเพราะว่าเอ่อฝนตกแหน่จั่งซี้น่ะแล้วก็ขึ้นหลายเนาะแล้วก็ส่วนหลายแม่ค้าเพิ่นจะขายเห็ดเนาะช่วงนี้เนาะเห็ดหลายหลายแหมสาวนุชย่างผ่านเนาะผู้ใดก็ขายเห็ดเนาะมีหลายขนาด
จ้า ร้อยจ้าน้องไม่เผากับแปดมัดร้อยจ้า แปดมัดร้อยเลยค่ะบอไปส่งรถให้ค่ะ
ส่วนหลายแม่นผลไม้เนาะแล้วก็ อ่าของกินป่าทั้งนั้นเลยอยู่ตลาดนี้เนาะก็คือแบบกว้างหลายเนาะเพราะว่าเราย่าง มานี่มีหลายมีหลายซอกหลายมุมเนาะมีหลายซอยหั้นนะเออแล้วก็ขายหลายอย่างเนาะถ้าว่าคนลาวมานี่คือสิมักนี่แหละเพราะว่าของกินนี่หลายขนาดแบบแนวอีสานแบบแนวลาวๆเราหั้นนะหลาย
เลี้ยวซ้ายเลย อินทผลัม
ยายา เอา
นี่ไงแมว
ค่ะ
อะไรเนี่ย
ซื้อแล้วค่ะ
อ๋อ
ได้แล้วค่ะ
หนัง
ให้ไทเกอร์เหรอ
ค่ะ
ทิกเกอร์ชอบกินเหรอ
ใช่
อ๋อ
ใส่กะทิใส่หมู
ดูเห็นอยู่คุณ
นี่เด็
มัดละยี่สิบ
ทำไม
ง่ายเลย
อันนี้อันเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ประมาณสี่สิบบาท
สี่สิบบาท โอ้ปลาเนื้ออ่อน
ลูกปลา ปลาหมากอันนั้นไหม หวานบ่ หวานมันแซ่บบ่ ลูกไหนอ่ะ
ลูกไหนไม่อร่อยป้าแซ่บ
เหรอ มันคืออะไรเดี๋ยวลูกไหนอ่ะ เอ้า ลูกไหนอ่ะ
ที่ฐานเนาะที่ฐานอย่างเดียวเนาะ โอเคไหม โดนให้เลย ของเล่นอยู่บนรถมันมีอยู่ไง ของเล่นมีอยู่ เอาน้ำดีกว่านี่น้ำกิน
ของกินหลายหลายเนาะแล้วก็มีต้นไม้ขายพร้อมทุกคนเนาะ นี่มีพ่อค้าเพิ่นมาขายแบบหลายสิ่งหลายอย่างบ่ว่าจะเป็นผลไม้หรือว่า หน่อไม้เนาะแล้วก็มีโตด้วงด้วงมะพร้าวเนาะก็หลายทุกคนนี่
ว้าว รังต่อป่ะ
สามร้อยห้าสิบจ้ะ ตัวใหญ่ไหมค่ะ หนักขนาดตัว
รังต่อ
เดี๋ยวรอป๊าป๊ากัน บรรยากาศอยู่ทางตลาดเนาะ นี่ก็คือหน่อไม้เผา เป็นมัดมัดซาวบาทเนาะทุกคนเนาะ บักหลายๆ
แต่เอ้ย
โอ้
เอาใหม่เคียนเหรอ
โอ้ซุมเจ้าไปเอาหยังมานี่ก็หลายแท้
โอ้ได้ฮอดเห็ดเผิง
หน่อไม้เผา
ไปนี่ ไปนี่ไปเก็บบักพริกเด้อพริกในสวนเฮาเด้อค่ะ ไป กลับบ้านเรานะ
หลังจากซื้อของแล้วเนาะตลาดห้วยเดื่อเนาะเป็นตลาดของป่าของภาคอีสานเด้อทุกคนถ้าผู้ใดแบบมาเที่ยวก็อย่าลืมมาแวะเนาะถ้าผู้ใดมักกินของป่า
แซ่บไปวัดค่ะอย่างเงี้ย
ทอดปลาส้มจะโต
หนึ่งดีกว่า
นึงมาละ
ค่ะ
เฮ็ดหลายเนาะช่วงนี้เนาะ
ปะทอดโอ้เห็ดละโงกจานละสามร้อย
โอ้ยบ่ได้เงินเฮาดอกเด้อ
แต่ว่ากินมันก็บ่ได้แซ่บซ้ำเนื้อซ้ำเกลือ
ไม่ได้แซ่บค่ะเออ
บ่ได้
ว้าว วันนี้จะทำอะไรกินคะ
ทำแกงเปิดค่ะ หรือแกงหน่อไม้บ้านเราค่ะ
ว้าว <laughs> แม่ครัวมาแต่กรุงเทพพุนเด้อนี่เด้อ
เพราะว่า
<laughs>
แม่ครัวนั่งเครื่องมาทำแกงหน่อไม้ให้ทุกคนกินค่ะ
โอ้ สุดยอดสุดยอด
เครื่องเลยเนาะ
นั่งเครื่องมาพุ่นเด้
นำมาเครื่อง
อ
ค่ะ
นั่งเครื่องมาทำแกงหน่อไม้ให้กินด้วยเนี่ย
นี่แหละข้าวคั่วมันละคั่วใส่เกลือ ถ้ากระต้มแป๊บเดียวเท่ากับ
คุณย่าทำอะไรคะคุณย่า
แซ่บๆค่ะวันนี้
คุณย่าจะอุ่นข้าวทางไป
อ๋อคุณย่า
จะได้เสร็จ
แกง
จะนึ่ง
ไวๆ
ใส่เห็ดเพิ่มนะคะ
ข้าว โอ้
แกงใส่เห็ดเพิง
เฮ็ดเพิงบ่
ใช่ค่ะเห็ดเพิ่ง
เฮ็ดเพิงนะแซ
เห็ดเพิงหว่านเด็กได้หันเด็กให้เพิ่นเบิ่งไหมเห็ดเพิง
บ อ๋อนี่เด้นี่เด้อู้เห็ดแหม
คน
เห็ดเพิง
ผู้สิกินมาแล้ว
เห็ดดำดำเห็ดดำดำนี่เห็ดหยังแม่
เห็ดเพิง
เห็ดเพิ่ง
เห็ดเพิงอ๋อเห็ดดำดำนี่เห็ดเพิงแม่นบ่ อืมแล้วอันขาวๆนี่เด้
เห็ดเพิงคือกันมันมีสองสี
อัน อ๋อมันมีสองสีสีดำกับสีขาวสีไข่
มันมันมันเหมือนกัน แม่
ยังไม่เห็น
ควนได้เดี๋ยวนี้
ไม่ต้องเปิดดอกมันสิฟุ้ง สิพ่นสิเข่า
ปิดควน
อ๋อ
ไง
ปิดตัวสิพ่นมันก็สุกมันพ่นที่ยังไงเด้
นั่ง ไปลานแล้วแล้วไปเอาเบียร์มาเสิร์ฟเบียร์
ไอ้แมวมาแต่เมื่อไดแมว
มาบางใบเบียร์
มาพี่ก็ยังได้เฮ็ดอีกอยู่
มีแต่คนเบา
ไปบ้านก้านเขาก็ว่า
แต่บ้านการก็มีแต่คนเบา
เออปวดอีหลีเด้
มี มีแต่แนวแซ่บๆเด้อลงเฟซมาเมื่อกี้นี้โอ้ยหิวข้าวอยากกิน
อันนี้เห็ดเพิงนะคะเห็ดเพิงหวาน เห็ดเพิงหวานเด้อค่ะเด้อ
เอ้ยเฮ็ดเผิงหวานมาสู่กันกับหอยหวานเดี๋ยวเดี๋ยวอ่างหอยหวาน
เดี๋ยวเอาหอยหวานมาแบบนี้
เออ คุณย่าหอยหวานให้
วันนี้วันนี้เอาหอยหวานมาซุมนะคะ
ด้วย
อ๋อนี่ให้หวยป่ะ
ใช้หอยหวานหอยหวานมาซุมนะคะหอยหอย
หวยใช่ไหม
หอย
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 เก้าสี่เก้าไม่ใช่หวย
หอยแต่ อ่าอันนี้ก็หวยอ่ะ
<laughs>
อันนี้ก็หวยค่ะ หวยออกอะไรโนโน่
พอมั้งเห็นไหม
บอกเลขไงนะโนโน่
โนโน่บอกเลขสิบอกหวยสิ
โน่สันโน่โน่
วันเกิด
No no
วันเกิดโนโน่น่ะ
เออเออวันเกิดโนโน่คือมีกีรีแท้ วันเกิดโนโน่
สเกตมาเป่าพอดีเย็นนี้มานั่งกินเบียร์ฉลองวันเกิดหลาน
เเรื่องของเรื่องพี่ว่าพี่พี่ขี้ขานนะ
เรื่องจังซี่ ตำ
อ๋อจ๋าจ๋า
บัดนี้ พี่นึกว่ามันเราสิแล้วแล้วผันน้ำมาพี่สิ
เอา อ๋อ
เอ้า
ข้าวปลาต้มสู้กินน้ำอย่างจัง
วันนี้แม่ครัวพลุกพล่านมากครับ
โอ้ย
แม่ครัวเต็มบ้านย่านบ่แล้ว ย่านยายหิวข้าว
แม่ครัวพลุกพล่าน
ยายนี่น้ำกินอยู่
อันนี้จะทอดปลาต้มด้วยนะคะ
ได้ละปลาต้มข่อย
ช่วยกันทำเด้อวันนี้อร่อยเด้อ
แป้งทอด
โอ้น้ำเต็มหม้อ
โอ้จ้าปิดได้จ้ะ จะทอดปลานี่ชุบแป้งทอดด้วยค่ะ เอาหมอมัน
แซ่บโอ้ ยเป็นตาแซ่บ
เอาหมอมันกองใส่กองใส่กองเลยลงไปใส่เขาใส่กองแล้วก็ เอาน้ำมันต้มเลย
ห้องแอร์
เมื่อยสมอง
อุ้ยไปสิบ่ไงสมองอ่ะ
ก็ได้อยากไปพักผ่อนสมองจักน้อยหนึ่ง
อามามากินเนี่ยพักผ่อนสมองเนี่ย แก้วเนี่ย พูดไปใช้แก้วป่ะล่ะ
ได้แล้วแล้วเออได้แล้ว
ไปพูดแล้วเหรอ
พักแสบแน่ เพราะว่าสิแสบจำเบียร์เขาบอก
แมว แมว
จ้า
เนาะ
โอ้ขอบคุณค่ะ ก็เคยได้กินได้มากเลยตำจอกใหญ่ตำจอก
ไม่ได้นั่น ไปอีหลายคอยที่เด้อ
คะ
อีหลายคอยที่เด้อ ใส่เขาก็
ใส่สองกล่องกล่องไม่ได้
เดี๋ยวมันสิใส่เขาบ่แล้ว
หม้อเราอยู่ไหนนะ หม้อมีอะไรคะ
<laughs> อ๋อ
หม้อต้มหน่อไม้ต้มเสร็จแล้วจะก่อน เออคั่วเสร็จแล้วก็เอาน้ำลงต้มเลย
อันนี้อะไรน้ำอะไรเนี่ย
น้ำเปล่าค่ะ
หิวน้ำที่ใดบุกินเอากินเอา
โอ้ข้าวเหนียวเด้อกินกับ
ก็น้ำดีๆนี่แหละป้าจะเอาน้ำอะไรใส่บอกเออ
แกงหน่อไม้ค่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวลาวข้าวเหนียวอีสาน <laughs> ลาวอีสานครับ
โอ้มันไม่หนาว
เล็กหน่อยก็หนูบอกไป
ไปละอยู่บ่ได้ละ น้ำงามย่อยละ
เดี๋ยวหนูบอกไป เก็บของให้อีหลาก่อน ใส่น้ำตาลหรอกมาเลยจ้ะ ใส่แกง
แล้ว
ป้าเฮ็ดแล้วหมดแหละ เรียกแรกอันนั้นต้มเดือดละนั่นเดือดต้มไม่เดือดเอาอันนี้ใส่ลงนะ เอาเห็ดก้อนก็ได้ เอาเห็ดลงกับประมาณให้ลงมันสิเปื่อย อันนี้ป้าเฮ็ดเบิด
เจ้าของบ้านสิหากุญแจรถบ่เห็น
งั้นเอาจานมา
อันนี้หน่อไม้ต้มแล้วให้จืดหน่อย ล้างให้จืด อันนี้น้ำใบยานาง เถาวัลย์เขียวงั้นก็บอก ต้มรอ เดี๋ยวเอาหน่อไม้ที่ต้มจืดแล้วมาใส่ แล้วก็ปรุงรส แซ่บๆ อันนี้ก็เป็นเห็ด เอาไว้ใส่ แล้วก็ผักรวม ฟัก แฟง ดอก
ใส่ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ดอกอะไรวะ ดอก ฟักทอง อันนี้ผักเหม็น คนลาวเรียกผักเหม็น
ผักชะอม
ชะอม
ผักมิ้น
เออ มันเหม็นเลย
เวลาเรียกผักมิ้น
ใส่บักเอียด เพราะว่าบักเอียดคือพริก
เอือด
บักเอือดคือพริก หรือว่าผักบักเพชร เพราะว่าคนลาวเขาเรียก นี่ผักรวมก็มี ใบมะละกอ เอ้ยไม่ใช่
โอ้ยวางค่ะ
ยอด บักอือ บักอื้อ ฟักทอง ฟัก แล้วก็ ผักอีตู อ่า นี่ละครับ เอามาใส่แล้ว พอเดือดแล้วก็เอาผักใส่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดือดแล้วผักใส่
นี่เห็ดค่ะ
นี่เอาเห็ด เห็ด เห็ด เห็ดอะไรบ้างเอ่ย
เห็ด เห็ดเห็ดอะไรนะจำไม่ได้
เห็ดละโงก
ไม่ใช่เห็ดละโงก
เห็ด
เห็ดอืมจำ
ไข่เห็ดไข่
ไม่ใช่
เออ เห็ดนั่นแหละ
<laughs> นี่คือเห็ดค่ะ
เห็ดครับ เห็ด ใส่เห็ด เห็ดใส่เข้าไปมันจะเหนียวเหนียวเนาะ เหนียวเหนียวนิดนิด
เห็ดเพิง
เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง
เห็ดเพิงขม
อ่า ผึ้ง
ผักก็เต็มหม้อแล้วค่ะป้า
อืม ใส่ใบแมงลักครับผักอีตูเด้อ ผักอีตู ใบแมงลัก มองบนเริ่มเลยไป อ๋อ อันนี้ตำสลบแล้วเนี่ย
<laughs> อันนี้หอย
โอ้อันนี้อาหารพื้นบ้าน
อันนี้อาหารพื้นบ้าน มีหอยด้วย
อันนี้หอย หวาน
หอยหวาน
ไม่ใหญ่ทอดปลา
ปลาส้มเหรอ
ปลาส้มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิหาปลาพริกใส่
ถ้าทำเองสันละเอียดจะงาม
วิดีโอเนี่ย
โอไป
<laughs> แซ่
เผ็ดไหม
บ เบิ่งส้มตำเมืองไทย
ปลาแดกตอนค่ะ
จะเอารองเท้าสีขาว
ปลาแดกตอนกับบักเขือ
ถ่ายวิดีโอเหรอ
หอยหวาน ปลาส้ม
ทอดมื้ออื่นนี่ทอดไปวัดนั่นมื้ออื่น
กับมะเขือหน่วย
ฮะ บักเอือดหน่วย
อะไร
มะพริก
มะเขือ
บักเอือด
มะเขือ
ก็ไม่บักเขือบ่
บักเอือดคือพริกแม่
มะเขือ มะเขือเปราะ
นี่บักเอือด
บักพริก
มะเขือมะเขือมะเขือคือกัน
เห็ดถือจะฟังบอกอากาศ เย้แซ่บบ่เห็ดแซ่บบ่
แต่บ่ป่า
เห็ดผึ่งพะนะ
มานี่มามีข้าวเหนียว
โอ้มื้อหลัง โอ้
ให้เราโหมันได้ดอกไอ้เย่แต่มาเดี๋ยวเงินเนาะดอก นะไม่เดี๋ยวเงินเนาะ เอ้าก็ไปซื้อมา
มันแพงบ่ล่ะ
มันแพง
มาเด้อกิน
บ่
ลา
แกงหน่อไม้
เฮ็ดอันนี้แพงมื้อหลังเราจะไปซื้อ
กับส้มตำ
สามร้อย จานก็แม่นโลดเป็นจานจานใหญ่เติบอยู่
แซ่บหลายเด้อ
เท่าเมื่อกับบ่ค่อยปานใดถ้าดอกบ่งามบ่ซื้อดิ
อืมงามอยู่ใหญ่แต่ว่าหนูบ่ซื้อ
อืม
นี่
สำหรับคลิปนี้เนาะสาวนุชก็ขอตัวลาไปก่อนสบายดีเด้อแล้วก็พาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันเนาะมื้อนี้มีส้มตำและก็แกงหน่อไม้นั่นเองเด้อจ้า